ไอเดียขายขนมในตลาดที่คนซื้อตลอด สร้างรายได้อย่างยั่งยืน ตลาดนัดและตลาดสดเป็นแหล่งที่ผู้คนมักแวะเวียนมาเลือกซื้ออาหาร และขนมต่างๆอย่างต่อเนื่อง หากคุณกำลังมองหาไอเดียขายขนมที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และสามารถทำกำไรได้ทุกวัน นี่คือไอเดียที่คุณไม่ควรพลาด หนึ่ง ขนมไทยคลาสสิก ขนมไทยเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัย เนื่องจากรสชาติหวานละมุน และความประณีตในรูปแบบ เช่นข้าวเหนียวมะม่วงทองหยิบ ทองหยอดลูกชุบบัวลอยน้ำกะทิ เคล็ดลับ เน้นการใช้วัตถุดิบสดใหม่ และจัดใส่แพ็กเกจที่ดูน่ารับประทาน สอง ขนมอบโฮมเมด ขนมอบกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในตลาด โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบความทันสมัย เช่นบราวนี่หน้ากรอบคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเค้กกล้วยหอม เคล็ดลับ เพิ่มทางเลือกด้วยรสชาติใหม่ๆ เช่น บราวนี่ชาเขียว หรือคุกกี้ไร้แป้ง สาม ขนมปัง และของทานเล่นแป้งสดปังปิ้งไส้เยิ้ม ไส้เนยสด ไส้ช็อกโกแลต ไส้ชาไทยแพนเค้กญี่ปุ่น เนื้อฟูฟูเสิร์ฟพร้อมผลไม้สด และซอสครัวซองเนยสด เคล็ดลับ เพิ่มความน่าสนใจด้วยการทำโชว์ไส้สดใหม่ตรงหน้า สี่ ขนมของว่างทานง่าย ขนมที่ทานได้ทันที มักจะขายดีในตลาด เช่นขนมถุงกรุบกรอบ ข้าวเกรียบ น้ำตาลมะพร้าวปั่น หรือมันทอดวาฟเฟิลไส้ทะลักขนมเบื้องไทย เคล็ดลับ เสิร์ฟในขนาดพอดีคำ พร้อมบรรจุภัณฑ์ที่สะดวก ห้า ขนมเพื่อสุขภาพ กระแสรักสุขภาพยังคงมาแรง ขนมที่ตอบโจทย์กลุ่มนี้ ได้แก่กราโนล่าบาร์ขนมคลีน เช่น เค้กกล้วยน้ำว้าผสมข้าวโอ๊ตพุดดิ้งเมล็ดเจีย เคล็ดลับ เน้นการโฆษณาส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพ และไม่ใส่น้ำตาล หก ขนมแฟนซี และอินเทรนด์ ตลาดนัดมักมีลูกค้าที่ชอบลองของใหม่ ขนมแฟนซีจึงเป็นตัวเลือกที่ดี เช่นมาร์ชเมลโล่ย่างไฟโมจิหยดน้ำ เรนดราเค้กไอศกรีมแท่ง ดี ไอ วาย เคล็ดลับ ตกแต่งขนมให้ดูน่ารัก หรือมีสีสันที่ดึงดูด เจ็ด เครื่องดื่มขนมในตัว ผสมผสานขนม และเครื่องดื่มไว้ในเมนูเดียว เช่นชานมไข่มุกพร้อมคุกกี้ขนาดเล็กในแก้วสมูทตี้พร้อมโรยนากราโนล่า เคล็ดลับ เพิ่มไอเดียถ่ายรูปเพื่อสร้างกระแสในโซเชียล เคล็ดลับการขายขนมในตลาดให้ขายดีหนึ่ง เลือกขนมที่เหมาะกับตลาดเป้าหมาย เข้าใจว่าลูกค้าในตลาดนั้นชอบขนมประเภทใดสอง ตั้งราคาเหมาะสม ราคาไม่ควรสูงเกินไป และควรมีโปรโมชั่น เช่น ซื้อสองแถมหนึ่งสาม เน้นบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น ใช้ถุง หรือกล่องที่ดูสวยงาม และสะดวกในการพกพาสี่สร้างจุดเด่นในขนม เช่น รสชาติใหม่ ไอเดียการตกแต่ง หรือการใช้วัตถุดิบพิเศษ ห้า โฆษณาในโซเชียลมีเดีย ใช้แพลตฟอร์มอย่าง Facebook Instagram หรือ TikTok เพื่อโปรโมทขนม สรุป ไม่ว่าคุณจะเลือกขายขนมไทย ขนมอบ หรือขนมแฟนซี การใส่ใจในคุณภาพ รสชาติ และการนำเสนอสินค้าเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณเริ่มต้นด้วยความคิดสร้างสรรค์ และการวางแผนที่ดี คุณก็สามารถสร้างรายได้จากการขายขนมในตลาดได้อย่างยั่งยืน keyword ไอเดียขายขนม ขายขนมในตลาด ขนมขายดี ขนมไทย ขนมเพื่อสุขภาพ ขนมอบขนม แฟนซีตลาดนัด ขายของตลาดนัดขนม ทำเงิน